สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำเป็นใบรับเงินสินค้านะคะ กดที่ขีด3ขีดค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงเมนูขายจะเจอคำว่าใบเสร็จรับเงินค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ กดตรงเมนูสร้างนะคะ แล้วก็สามารถปรับวันที่ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ กดตรง Invoice อ้างอิงนะคะ แล้วก็เลือก รายการที่เราออกใบวางบิลไว้ค่ะ อันนี้ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นให้เราเลือกว่าเราจะทำการ ชำระ ว่าเราทำการชำระเงินยังไงนะคะ อันนี้จะเลือกเป็นเงินสดค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเช็คความเรียบร้อยแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเช็ค หน้าตาของเอกสารได้นะคะ กดค้างแล้วก็กด Preview เอกสารค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ